สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาท่าพระจันทร์ค่ะ กลับไปย้อนวันวานตอนเป็นเด็กที่ตอนพ่อพามาเป็นประจำนะคะ สมัยที่จะต้องไปโรงพยาบาลศิริราชค่ะ เราต้องมานั่งที่ท่าพระจันทร์ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ภายในเรือ ว้าว สวยงามมากๆ คิดถึงอดีตที่สุดค่ะ มีเรือสัญจรไปมาอยู่นะคะ แม้ว่าจะเป็นเทศกาลสงกรานต์ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห คิดถึงจังเลยค่ะ นี่บรรยากาศข้างในนะคะ ตอนนี้ทางเรือก็กำลังไปแล้ว กำลังที่จะเตรียมข้ามไปฝั่งของศิริราชกันแล้วนะคะ เพราะว่าท่าพระจันทร์อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถ้าเราจะไปโรงพยาบาลศิริราชเราก็มานั่งที่ท่าพระจันทร์ได้ค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นท่าศิริราชก็สามารถที่จะไปโรงพยาบาลของศิริราชได้เลยนะคะ โอเคมาก คิดถึงวันวานคิดถึงพ่อมากที่สุดเลยค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีวันสงกรานต์ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ว้าว สุดยอดที่สุดเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มีเรือ นี่เราก็จะใกล้ถึงฝั่งของอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ แป๊บเดียวค่ะ อู้ สุดยอดค่ะ บรรยากาศดีมากๆ แล้ววันนี้เป็นวันสงกรานต์ด้วยนะคะ หยุดยาว เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ นี่พอถึงท่าของอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะลงตรงนี้นะคะ และที่สำคัญนอกจากแม่น้ำสวยกินลมชมวิวกันแล้ว ยังมีอาหารสุดแสนอร่อยนะคะ ค่าโดยสารเพียงท่านละ ห้า บาทเท่านั้นเอง ยังไงเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยวท่าพระจันทร์กันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย